วันนี้พี่แม็กจะมารีวิว เกาลัดเยาวราช <laughs> ไม่ใช่นะวันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้ทุกคน Honor X9a นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำรีวิวก็ได้นะแต่ว่าในช่วงที่เปิดตัวเนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวเชื่อว่าน้องๆหลายคนน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับเขามีชูจุดเด่นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกระจกหน้าจอของเขาว่ามันอึดมันทนมากคือไม่ใช่อะไรพี่แม็กอยากจะลองนะครับว่าถ้าเราเอามาทุบเนี่ยมันจะอึดมันจะทนจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเชื่อว่าน้องๆหลายคนก็ยังคงจะต้องมีแบบคำถามในใจนะว่ามันเมคขึ้นมาหรือเปล่าเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาทุบด้วยเกาลัดที่ซื้อมาจากเยาวราชเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคของรุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะรุ่นนี้เปิดตัว 11,990 บาท 10 บาทมีทอนหรือว่า 12,000 ทอน 10 บาทนั่นแหละสเปคที่ได้มาก็คือหน้าจอ OLED 10 บิตด้วยนะครับแล้วก็ได้หน้าจอ refresh rate จอ 120 Hz Snapdragon 695 5G นะครับตัวนี้ได้ชาร์จไว 40 กว่าวัตต์ด้วยตอนนี้รำคาญในข้างหลังมาก แผ่นมันไปเลย เตะบอลอยู่คนเดียวนะ
เขามารีวิวมาเตะ
เขามารีวิวมาเตะบอลอยู่คนเดียวนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวก็เอาเป็นว่าสเปคคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าน้องๆก็น่าจะรู้สเปคกันเนาะแต่น้องๆก็คงอยากจะดูให้พี่แม็กมันอึดจริงหรือเปล่านี่ให้ดูหน้าจอก่อน หน้าจอ ปกติเลยนะครับนี่คือจอปกติเลยซึ่งเราไม่รู้ว่าหลังจากที่เราทำแล้วจอมันจะแตกหรือเปล่า
แตกใครจ่ายอะ
ไม่รู้ ไม่จ่ายแล้วหนึ่งบอสจ่ายไหม
โอ้โหไม่ไหวว่ะแค่เงินเดือนก็ไม่มีกินแล้ว
หาโต๊ะไหมหาโต๊ะไหมหาโต๊ะ
หาโต๊ะ
เดี๋ยวเรามาทุบ3คนเลยถ้าแม็กทุบคนเดียวมันจะดูแบบเมคขึ้นมาเดี๋ยวให้บอสทุบด้วยให้เจ้าตังทุบด้วยนะอ่ะ มาตังมานี่ลงทุนซื้อเกาลัดเยาวราชมาส่งเลยนะเนี่ย นะ Honor ต้องจ้างแล้วจังหวะนี้นะครับผมต้องเข้าแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่บอส นี่คัดแบบลูกแบบใหญ่ๆเต็มคาราเบลเลยนะเนี่ยโคตรแข็งเลยนะ
เอามาจากไอเอทเลยครับ
นี่แข็งไอเอ็ดมันใช่เกาลัดเหรอวะ
ไม่ใช่
อันนั้นมันมัคคาเดเมียหรือเปล่าวะ นี่แข็งเลยนะ แข็งมากนี่ให้ดูก่อน นี่ไปละคลิปนี้ห้ามดราม่านะครับเป็นการทดสอบแค่นั้นนะฮะไม่ดราม่านะเดี๋ยวจะแบบพี่แม็กเอาของกินมาเล่นนะแข็งไหมตัง
แข็ง
แข็งไหมตัง แข็ง
นี่
ให้ฟังเสียงมาเดี๋ยวเอากี่ลูกดี2ลูกก่อนก็แล้วกันนะ
เทส
เอานะเดี๋ยวเอาลูกแรกก่อนนี่ให้ดูนะครับนี่ ไม่ตรงไม่แตกเลยนะน้องๆนี่คือคลีนนะฮะ แต่ตอนทุบต้องดูเหลี่ยมนิดนึงเพราะว่าอาจจะโบ๊ะที่โต๊ะก็ได้นะฮะมาลูกแรกนะเอายัง
เอาเลย
โอ้โห ตกใจตกใจ
เสียงนี้แตกครับ
อันนี้แตกนะ
โอ้แตก
แตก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 
ดูจอด้วย
เฮ้ยแต่ตกใจนึกว่าเข้าเหลี่ยมโต๊ะ
จอยังอยู่
จอยังอยู่นี่ลูกแรกนี่ให้ดูนี่ได้เราได้นี่แล้วนะที่ปอกเกาลัด
กินโชว์ด้วย
อร่อยไหม
very good ลูกที่สองแต่เมื่อกี้เพชรตกใจตรงที่มันแบบเข้าเหลี่ยมโต๊ะเมื่อกี้นะ
อืม
มาลูกที่สองนะเพื่อนเอานะตากล้องนะ
โอ้โห
เป็นรอยตรงแค่ฟิล์มนะ
ฟิล์มมันลอย
ฟิล์มเป็นรอยเพราะมันติดฟิล์มมาอยู่
ใช่ใช่
ฟิล์มเป็นรอยนะครับ จอไม่เป็นรอยนะ เห็นไหมเป็นรอยแค่ฟิล์ม
เดี๋ยวลองให้ตังค์ทุบบ้างไหม
ให้ตังทุบมั่ง
ใครเห็นก็ว่าแตก
ตังลองทุบอยู่จริง ๆ ตอนที่เขาเปิดตัวเขาไปทุบกับไอ้นี่ด้วยนะไอ้กุ้งล็อบสเตอร์อะไอ้ก้ามกุ้งอะเปลือกมันอะอันนั้นมันแข็งกว่านี้นะ
เปลือกมันเหรอ
ใช่เราก็อยาก test เหมือนกันนะ แต่เราไม่มีตังค์
ต้นทุนต่ำ
น่าสงสารพูดแล้วน่าสงสารต้นทุนคลิปนี้ประมาณ100
เอาแล้วนะ
อย่าให้มันลงเหลี่ยมนะอันอื่นอ่ะโอ้ยมันเบาอะมันเบา
อู้
เอองั้นได้งั้นได้งั้นได้
อืม
แตกนะ
ก็ยังอยู่ดีนะ
ยังอยู่ดีนี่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 
ชิว
เกาลัดเละ
เกาลัดเละ
ไม่กล้าทุบแรงกลัวพลาด เดี๋ยวตากล้องไม่เชื่อต้องให้เขามาลอง
มาเดี๋ยวมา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 เดี๋ยวแม็กจับให้แม็กถือกล้องให้มาไอคนขวามือเนี่ยดูหิวนะทรงหิวนะ ซื้อมางานซื้อมาถ่ายงานแท้ๆอารมณ์เสียให้ดูก่อนให้ดูก่อน
เสียงชัดๆ
ให้ดูก่อน
ยังอยู่ดีนะ
เออยังอยู่ดีนะยังอยู่ดีนะ มือถืออยู่ดีปกตินะอ่ะเพื่อนบอส
ให้ฟังเสียง
ASMR
กระแทกชัด
ASMR เลยเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเคโอเคได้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 
ASMR เอานะ
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสอง
เย็ด
เย็ดที่
ทุบหลาย ๆ ทีเลยเพื่อน เออ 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 ไม่ดราม่านะ ว่าของกินเอามาทุบกัน เป็นไง
นี่เลยอะขึ้นโหมด SOS เลยอะ
เดี๋ยวโชว์กล้องดิโชว์กล้องดิ
เมื่อกี้มันขึ้นเดี๋ยวสายฉุกเฉินเห็นปะไม่รู้เห็นป่ะ
เหรอ เหรอ
คือแบบเหมือนกระแทกกระแทกเยอะๆอะมันถามว่าจะเรียกสายฉุกเฉินไหมตะกี้
อ๋ออ๋อ เหมือนมันมีแบบ security ของคล้าย ๆ ของ iPhone ใช่ป่ะ
ใช่
เออ ไอขวามือ ขวามือนี่เหมือนทรงหิวนะ ทรงหิว ทรงหิว นี่นี่นี่เดี๋ยวถามคุณลุงก่อนคุณลุงว่ามันแตกไหมผมทุบกับเม็ดเกาลัดเนี่ยคุณป้านี่ว่าคุณป้า มองไงเป็นคุณลุงเม็ดเกาลัดนะครับผมจะเอามือถือทุบว่ามันแตกไหมจอแตก แตกเหรอเห็นไหมป้าบอกจอแตก เดี๋ยวลองดูลองดู เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูนะ เดี๋ยวเดินไปให้ป้าดูเลย นี่นี่ป้ายืนดูอยู่นะทุกคน นี่นี่นี่ป้าเป็นพยานว่าเราไม่เมค เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
หนึ่งสอง ไม่แตก
ไม่แตกเอาเดี๋ยวเอาไปป้าดูเดี๋ยวตักเอาไปให้ป้าดูเป็นรอยฟิล์มเนาะเป็นรอยฟิล์มนิดหน่อยเนาะ
ไม่แตก
นะ เห็นไหมไม่แตกเห็นไหมเด็ดเลยเด็ดเลยเห็นนะฮะนี่ถ้าเกิดว่ามันกันน้ำได้โยนลงบ่อน้ำเหมือนเดิมแล้วนะเป็นไงยังอึดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากทดลองกับหลายอย่างนะ
อืม
แต่ประเด็นคืองบไม่มี
ใช่ ลองคอมเมนต์มาว่าคราวหน้าอยากให้
อันนี
test อะไร
้เรื่องใหญ่เลยนะไอ้งบไม่มีอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเม็ดมันแข็งนะมันแข็งจริงๆนะทุกคนเนี่ยมันแข็งนะเนี่ยพี่แม็กบีบเนี่ยต้องแบบกดแรงๆอ่ะเห็นนะเดี๋ยวเรามือเรากดลงไปยังเจ็บเลยนะแต่ต้องกดแบบแรงๆอะไรเงี้ยว่ะเฮ้ยโอเคมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้แบบตื่นเต้นมากแต่มันก็ได้ใช้นะได้ใช้อยู่แล้วกับการที่มันแบบแข็งแรงขนาดนี้อย่าลืมว่ารุ่นนี้มันจอโค้งนะเว้ย
ใช่ขอบมน
ขอบมนและนี่คือการทดสอบแบบ Easy eSport ของ <laughs> Honor X9a นะฮะ
ใช่
เขาเรียกอะไรวะ มินิรีวิว
มินิรีวิว <laughs> จริงๆ ถ้าเราจะทำรีวิวก็คือมันซ้ำกับคนอื่นแล้วไง คนอื่นเขารีวิวไปหมดแล้วนะฮะ มาทุบให้ดูดีกว่านะอันนี้น่าจะแบบเห็นภาพมากกว่า แต่จริงๆ แล้วพวกนี้ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเผื่อว่าน้องซื้อไปแล้วแบบไปทดลอง
ใช่
นะฮะ จริงๆ แล้วมัน
เอาไว้ฉุกเฉิน
ไม่ได้ อ่ะเพราะว่าจริงๆ โอเค จอข้างนอกมันอาจจะไม่แตก
อืม
แต่ข้างในเราก็ไม่รู้ว่า
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะมันแบบกระทบกระเทือนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีผลหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปทำตามดีกว่านะครับแค่มาทำให้ดูเพราะว่าเครื่องนี้มันไม่ใช่เครื่องเรา
ใช่ กระทบกระเทือน อืม <laughs> จำลองสถานการณ์ให้ดู
จะลองให้ดูว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาแบบ
ใช่
present ซะเหลือเกินว่ามันแข็งแรงเราก็เลยแบบอยากรู้เนาะก็เลยขอเขามาทดลองให้น้องๆดูสรุปก็คือไม่แตก
อืม ไม่แตกครับ
ไม่แตกนะก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้อยากให้ทำอีกหรือว่าอยากให้พี่แม็กไปทุบกับอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งเลขบัญชีไว้ให้ข้างล่างด้วย
อืม ส่งมาเดี๋ยวไปซื้อแล้วมา test ให้
เดี๋ยวไปซื้อแล้วก็ไป test ให้ตัดออกไหมช่วงนี้เพื่อนตัดออกไหมไม่ตัดนะ แบร์เขาจะมาดูว่าไอ้ช่วงนี้ไอ้พวกนี้มันหิวเงินกันหรือเปล่า โอเคนะครับอยากให้พี่แม็กทำคลิปเอาไปทุบกับอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปนี้รู้สึกว่าน้องตังเราน่าจะไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วนะ
กินยับเลย
กินยับเลยดูดิเหลือแค่นี้เองกะว่าแบบจะเอามาแบบรีวิว
เขาไม่เชื่อไงว่าของจริงหรือเปล่า
นะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพวกเรา3คน3มุม3มุมเอ้ย3 หนุ่ม3
สามหนุ่มสามมุม
3หนุ่ม3มุมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่าเอาความมันล้วนๆสวัสดีครับ